Unforgiving, I know our love will linger on for eternity.
แนวตั้งก็จะหายไปนะคะหมดสิ้นกันสักที เราจะฝึกปฏิบัติแล้วนะคะไปฝึกปฏิบัติกันดีกว่าเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เปิดได้เสร็จเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะให้พิมพ์ตามตัวอย่างนิดหนึ่งนะคะ ต้องพิมพ์ให้ไปพร้อมๆกันนะ เพราะถ้าไม่พร้อมเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะไม่เข้าใจใครไม่ทัน นะคะ ยกมือขึ้น ถามครูนะคะ อย่าไปถามเพื่อนอย่าให้เพื่อนมาช่วยทำเพราะถ้าเพื่อนที่ไปช่วยเขาทำเนี่ยของตัวเองก็จะไม่สำเร็จนะคะ อ่าได้เสร็จแล้วเปิดเครื่องนะคะแล้วก็เข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word คุณครูจะพักหน้าจอนี้ไว้นะคะแล้วก็จะเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word เหมือนกับนักเรียนนะคะ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมได้เรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนใช้ตัวอักษรนะคะ อังสนานิว ขนาดตัวอักษรที่ สิบ หกนะคะสิบหกนะคะ เปลี่ยนก่อนเลยตอนนี้เปลี่ยนก่อนเลยนะคะใครมาแล้วเปลี่ยนก่อนเลยใช้อังสนานิวตัวอักษรที่สิบหกนะคะอย่าสนใจเครื่องคุณครูว่าของคุณครูทำไมตัวอักษรยังยี่สิบกว่าเลยอย่ามาสนใจนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดคุณครูใช้ตัวเล็ก นักเรียนก็จะมองไม่เห็น นะคะเพราะว่าของครูนั้นจะต้องเข้าสู่โทรทัศน์ใช่ไหมคะต้องใช้ตัวใหญ่นิดนึง มีใครยังเข้าสู่โปรแกรมไม่ได้มีไหมคะ ไม่มีแล้วยกมือ ใครไม่ได้ตรงไหนนะคะยกมือเลยค่ะเครื่องมีปัญหา นี้เดินดูแล้ว ขนาดตัวอักษรสิบหกแล้วหรือยัง เวลาที่เราจะเปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะคะให้กด คอนโทรล A มันจะได้เหมือนกันทั้งหน้านะคะ คอนโทรล A พอ คอนโทรล A เสร็จนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นอังสนานิว แล้วเลือกขนาดที่สิบหก นะคะงานทั้งเอกสารของเราก็จะเป็นอังสนานิวนะคะ Control แล้วก็กด A นะคะค้างไว้แล้วก็ปล่อยมือได้ แล้วก็เลือกอังสนานิว สิบหกนะคะมีใครยังไม่เปลี่ยนมีไหม อังสนานิว ทำไมมันขึ้นด้วย T ล่ะ อังสนามันก็ต้องขึ้นด้วยตัว A สิลูก A N G อังสนา ฟอนต์ตัวหนังสือค่ะให้ใช้อังสนานิว ตัว A ค่ะ โอ้ยแค่เปลี่ยนฟอนต์กับขนาดตัวอักษรสิบหกค่ะ อ่าได้แล้วได้แล้ว ตอนนี้นะคะให้สร้างตาราง สอง คอลัมน์ สี่แถว สร้างเลยค่ะ ให้สร้างตารางนะคะสองคอลัมน์ สี่แถว อ้าวลืม ลืมพิมพ์หัวตารางเอาลบลบตารางทิ้งลบไม่เป็นอีกอันดูกลับมาก่อนอันดูได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ยัง ตอนนี้เป็นเอกสารเปล่าๆก่อนนะคะ ขอโทษทีขอโทษทีอ้าวพิมพ์ก่อนพิมพ์หัวตารางก่อน พิมพ์ว่าค่า ใช้จ่ายประจำเดือนพฤศจิกายน เห็นไหมเนี่ยขนาดครูใช้ตัวอักษรยี่สิบนะเนี่ยยังตัวเล็กกระปิดลิดขอเพิ่มนะคะขอเพิ่มนักเรียนไม่ต้องขอเพิ่มนะครูไม่ให้ นี่ ขนาดเพิ่มขนาดนี้แล้วยังได้ตัวแค่นี้เอง นักเรียนก็ไม่ต้องสงสัยอีกเหมือนกันแล้วทำไมคุณครูไม่ใช้อังสนานิวคุณครูไม่ชอบคุณครูชอบแบบนี้นะคะ ยุ่งนะเนี่ย อ้าวเขียนพิมพ์หัวก่อนนะคะค่าใช้จ่ายประจำเดือนพฤศจิกายน เสร็จไหมใครพิมพ์เสร็จแล้ว ให้พิมพ์ตารางสองคอลัมน์ สี่แถว พิมพ์หัวเสร็จยัง เก่งจัง ทำตารางเสร็จยังสองคอลัมน์สี่แถว ต้องบอก นะคะอามาดูกันนะคะตารางนะคะ ไปที่เมนูตาราง เลือกแทรกตารางนะคะแล้วก็ไปที่แทรกแล้วก็เลือกตารางนะคะ เขาจะถามว่าจำนวนคอลัมน์เอาเท่าไหร่ สอง จำนวนแถวเอาเท่าไหร่เอาสี่ได้เสร็จกดตกลง เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะ ในเซลล์แรกให้พิมพ์คำว่ารายการ อีกเซลล์หนึ่งนะคะพิมพ์คำว่าจำนวนเงิน รายการที่หนึ่งนะคะหนึ่ง ค่า ไฟฟ้า สมมุติวันนี้ เราสมมุตินะคะทุกอย่างเราเกิดขึ้นจากการสมมุติค่าไฟ หกร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ รายการที่สองค่าน้ำประปา ห้าสิบแปดบาท ยี่สิบห้าสตางค์ รายการที่สาม ค่าอะไรดี ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ หนึ่งร้อยเจ็ดบาท นะคะ ใครพิมพ์เสร็จแล้วจัด จัดให้อยู่กึ่งกลางตรงหัวรายการนะคะให้อยู่กึ่งกลาง ส่วน ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยให้อยู่ชิด ซ้ายนะคะจำนวนเงินให้อยู่ชิดขวา นะคะเรียบร้อยแล้ว นี่ใหญ่ขึ้นแล้วเห็นไหมคะเห็นชัดเจนไหม ใครยังสร้างตารางไม่ได้ยกมือขึ้นเลยค่ะ ไม่มีนะคะตอนนี้คุณครูก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเดินตรวจนะคะให้เวลาห้านาทีห้านาทีนะคะสำหรับในการสร้าง เยอะไปไหม ดูถูกนักเรียนเกินไปหรือเปล่าให้ต้องห้านาที เร่งมือนะคะเร่งมือ จำนวนเงินนะคะ จำนวนเงินตรงที่เป็นตัวเลขเนี่ยให้อยู่ชิดขวา นะคะ ทำไมตารางบางคนกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน มันเกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นใหญ่เลยทำไมนักเรียนทำย้ายใหญ่ ทำอะไรลงไป เออ ครูเห็นปัญหาแล้วค่ะ นักเรียนจะกด เอ้ยนี่ทำไมการกดกดกดแป้นเคาะ ไม่ต้องกดนะคะนักเรียนพิมพ์ลงไปเลย พอพิมพ์เสร็จเนี่ยเราค่อยจัดกึ่งกลางเวลาเราจัดกึ่งกลางเราใช้แป้นเคาะเคาะใช่ไหมไม่ใช่เราคุมที่ตัวอักษรตัวนั้นใช่ไหมคะแล้วก็ไปเลือกที่กำหนดด้านบนจัด นะคะจัดว่าให้อยู่กึ่งกลางชิดซ้ายชิดกันหน้าชิดกันหลัง นักเรียนต้องพิมพ์ตารางก่อนค่ะแล้วค่อยพิมพ์เนื้อหา เอาแทรกตาราง สองคอลัมน์สี่แถว เอาเลือกตารางสิคะลูก จำนวนคอลัมน์สองคอลัมน์สี่แถว พิมพ์ลงไป ไม่ลุกจากที่นั่งค่ะไม่ช่วยเพื่อนค่ะกลับมาที่กลับมาที่ตัวเอง กลับมา บอกให้กลับมาเอ๊ะเรียกลงหลุมแล้วไม่ลง เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จไหม ป่านนี้ปลายทางรอแย่แล้วอ้าว ไม่เสร็จก็จะไปแล้วนะคะ เร่งมือค่ะเร่งมือ อุ๊ยนึกขึ้นมาได้ อยากจะอุ๊ย อยากจะให้จำนวนเงินเนี่ย ช่องที่เป็นสตางค์ ไปอยู่อีกคอลัมน์หนึ่ง จะทำยังไง จะทำไงคะ ลบทิ้งแล้วพิมพ์ใหม่ทำไงดี อยากให้ มีช่องจำนวนเงินแล้วก็ช่องสตางค์อ่ะ ก็ต้องเพิ่ม เพิ่ม คอลัมน์เอาเพิ่มคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์